สิ่งที่เห็นไม่ใช่ความจริง ในบ้านไม้เก่าหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ท้ายซอยเงียบงัน คุณหนูเติบโตมาพร้อมกับกฎที่ไม่เคยมีใครอธิบาย เหมือนเงาที่คอยกดทับหัวใจตั้งแต่ยังจำความได้ เธอถูกสั่งให้เดินเบาพูดเบาและมองให้น้อยที่สุดโดยเฉพาะ รูหนู ตามมุมบ้านที่ผู้ใหญ่บอกว่าเป็นเพียงทางผ่านของสัตว์สกปรก แต่สำหรับเธอมันคือดวงตาอีกคู่หนึ่งที่กำลังจ้องกลับมา ทุกเช้าคุณหนูจะเห็นคราบเงาวาวบางอย่างซึมออกมาจากรอยแตกเล็กๆตามผนังมันไม่ใช่น้ำไม่ใช่ฝน และไม่มีกลิ่นเหม็นอย่างที่ควรจะเป็น กลับมีกลิ่นคาวจางๆของความทรงจำเธอไม่เคยถามเพราะการถามคือความผิดบ้านหลังนี้ไม่ชอบคำถาม แม่ของเธอเป็นหญิงเงียบขรึมดวงตาแข็งราวกับหินเธอมักพูดประโยคเดิมซ้ำๆ สิ่งที่เห็นอย่าเชื่อทั้งหมด แต่ยิ่งห้ามคุณหนูก็ยิ่งเห็นยิ่งมองยิ่งรู้สึกว่าคราบเยิ้มนั้นกำลังขยับ ช้าๆเหมือนมีชีวิตราวกับบ้านกำลังหายใจ คืนหนึ่งไฟดับทั้งหลังความมืดทำให้เสียงชัดเจนขึ้นเสียงขูดเสียงครูดและเสียงกระซิบที่ลอดออกมาจากรูเล็กๆ เธอเห็นแล้วใช่ไหม คุณหนูคุกเข่าลงใจเต้นแรงเธอไม่เคยเข้าใกล้มันมากขนาดนี้มาก่อน เมื่อแสงจากไฟฉายส่องไปเธอไม่เห็นหนูไม่เห็นสัตว์ใดๆมีเพียงเงาสะท้อนของดวงตาตัวเองบิดเบี้ยวอยู่ในความมันวาวนั้น ในวินาทีนั้นเธอเข้าใจ สิ่งที่ซึมออกมาไม่ใช่ของจากรู แต่มันคือสิ่งที่บ้านพยายามเก็บซ่อน ความกลัวความเงียบความลับของคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ บ้านไม่ได้มีหนู บ้านมีความทรงจำที่ไม่ถูกพูดถึง เช้าวันต่อมาคุณหนูเก็บกระเป๋าเดินออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไป มุมผนังยังคงมีคราบเงาวาวเหมือนเดิม แต่สำหรับเธอมันไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่รูเล็กๆในผนัง แต่คือความจริงที่ผู้ใหญ่พยายามอุดมันไว้ตลอดมา